นะคะ Kålrot เหมือนกันค่ะ ฝานปอกเปลือกออกแล้วก็แช่น้ำเย็น นี่ค่ะนี่อร่อยจริงค่ะ Kålrabbi นะคะ ตัวนี้จะ แพงขึ้นมาหน่อยค่ะ แต่ว่ากรอบอร่อยเหมือนมะละกอเปี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ตัวนี้ Kålrabbi นะคะ จะกิโลละหกสิบเก้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า เอ่อ มื้อนี้แมวกะ พาไป ตลาดไปซื้อของแล้วเนาะจ้ะอยู่อีกา กะ เอ่อ หลายๆคนที่อยู่เอ่อเมืองนอกแถบสแกนดิเนเวียเนาะจ้ะก็อาจจะรู้แล้วว่า เอ่อมีผักเอ่อแบบใดที่เอามาใช้แทนเอ่อบักหุ่งเนาะค่ะ ก็คือ อืมในกรณีแมวก็คือว่า ตอนแรกก็บ่รู้ดอกจ้ะแต่ว่า มีพี่สาวเพิ่นบอกว่าให้ไปซื้อผักแบบนี้เด้อเอามาปอกเปลือกออกแล้วก็สับแช่น้ำเย็นเนาะจ้ะก็ รสชาติก็จะแซ่บคือจั่งเอ่อบักหุ่งบ้านเราแหมจ้ะ เอ่อถามว่าอยู่นี่ก็มีเดะบักหุ่งที่เพิ่น เอ่อนำเข้าเอ่อชีวิตอยู่เมืองนอกถ้ามีอันใดที่พอสิดัดแปลงเป็นอาหารการกินได้ก็ เฮ็ดเนาะจ้ะเนาะก็ซื้อมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันจ้ะพอได้มีแรงไปเฮ็ดงานพอได้เอ่อกินแซ่บนอนหลับเนาะจ้ะเนาะ ก็มื้อนี้ล่ะจ้ะมื้อได้ อ่าผักมาหัวหนึ่งหัวบักใหญ่หน่วยนี้ก็ เอ่อเกือบโลหนึ่งจ้ะมันชื่อว่า Kålrabbi นะคะ Kålrabbi จ้ะเอ่อ เอ่อผักชนิดนี้เนาะจ้ะอ่าเดี๋ยวแม่จะเอาให้เบิ่งใกล้ๆเนี่ยจ้ะหัวมันสิเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยจ้ะ นี่จ้ะ หาซื้อได้ไสว่าติอ่าตามอีกาตามซิตี้ครอสตามเอ่อคูปเนาะค่ะอ่าทุกร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตมีค่ะผักชนิดนี้ อ่าบางครั้งก็ สิเป็นไซส์หัวใหญ่เลยแล้วก็บางครั้งก็หัวน้อยจ้ะ อันนี้ แซ่บคือกันค่ะแซ่บกับเอ่อรสชาติคือกันกับเอ่อบักหุ่งบ้านเราแหมจ้ะ เอ่อถามว่ากิโลละเท่าใดติอันนี้สิตกนะคะมันมันเป็นช่วงจ้ะเป็นช่วงที่ เอ่อร้านเขานำเข้ามาบางช่วงก็ถูกบางช่วงก็แพงส่วนใหญ่เอ่อจั่ง จั่งอยู่แถวบ้านแหมเนาะจ้ะได้เอ่อกิโลละ ห้าสิบห้า ห้าสิบหกสิบอยู่ประมาณนี้จ้ะต่อโล จั่งหน่วยนี้ก็เกือบโลเนาะจ้ะเนาะเอ่อ ก็ให้เข้าใจเนาะค่ะว่าชีวิตอยู่เมืองนอกนี่ เอ่อ คิดฮอดบ้านก็คิดฮอดเดะจ้ะ การอยู่การกิน เอ่อ ส่วนใหญ่แล้วก็คือมีหยังก็กินไปน่ะจ้ะ อย่าสะ เอ่อ หรือว่าเป็นการใช้ชีวิตที่แบบว่า บ่ต้อง perfect หลายแหมจ้ะกับแนวอยู่แนวกิน สำคัญเนาะค่ะ คนอีสานบ้านเรามี เอ่อ พริก มี เอ่อ ข่า ตะไคร้ ใบบักหูด เอ่อ ปลาแดก จั่งซี้ก็เฮ็ดกับข้าวอาหารอีสานเราได้สบายเนาะจ้ะเนาะ เอ่อ ถ้าเกิดว่าเป็น เอ่อ หลายหลายคนที่มาจาก เอ่อ ภาคกลางหรือว่าภาคเหนือก็ เอ่อ บ่ค่อยเน้นเรื่องปลาแดกพอปานใดเนาะจ้ะ แต่ก็ คือว่าล่ะจ้ะเนาะ อันนี้ชื่อว่า Kålrabbi ค่ะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ บ่รู้ว่ามันเอิ้นว่าหยังหรือว่า เอ่อ สิไปหาจั่งใดเดี๋ยวเหมียวจะเขียนใส่ในลิงก์หน้า YouTube ไว้ให้เด้อจ้าเด้อ อ่า ก็เขียนจดใส่กระดาษ เอ่อ เวลาไปซื้อของซื้อผักเนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้มาอยู่ใหม่ แต่เหมียวคิดว่าหลายๆท่านหลายๆคนก็ คงสิ เอ่อ รู้แล้วล่ะค่ะว่า เอ่อ จะไปซื้อไส มันเอิ้นว่าหยัง โลเท่าใด เอามาให้กินแบบใดจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเหมียวสิมาปอกให้เบิ่งเนาะค่ะ วิธีการเฮ็ดเนาะค่ะเนาะว่าจะเฮ็ดจั่งใดกันค่ะ เดี๋ยวมา ติดตามตอนต่อไปจ้า โอเค นี่เสร็จแล้ว เป็นแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้ละจ้า นี่ ค่ะ คือจัง เอ่อ บักฮุงเขาเลย เหมือนไหมคะ เหมือนมะละกอไหม อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะวางไว้ตรงนั้นก่อน แป๊บนึงนะคะ อันนี้คือ ที่ปอกมันฝรั่งนะคะ เดี๋ยวจะเอามาใช้ เอ่อ ปอกเปลือกของ Kålrabbi นะคะ ก็ลองกันเลยค่ะ นี่นะคะ ปอกเปลือกเขาออกหน่อยนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบบางคนเขาก็ ไม่ปอกหรอกค่ะ ตำไปเลย แต่หมายคิดว่ามันเปลือกมันเฝื่อนๆนะคะ นี่ นะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเหมียวจะฝานตำมะละกอแค่ ทำ เอ่อ ส้มตำแค่ครึ่งเดียวนะคะ เพราะอีกครึ่งนึงเดี๋ยวเหมียวจะ เอาไว้ทำแกงจืดพรุ่งนี้ค่ะ <coughs> อ่า เสร็จแล้วนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปาดตรงนี้นิดนึง <coughs> โอเคค่ะ แล้วก็เอามาฝานเหมือนมะละกอเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ก็ต้องดัดแปลงกันไปนะคะ ชีวิตในเมืองนอกชีวิตในต่างแดน หลายๆคนพ่อแม่ญาติพี่น้องที่อยู่เมืองไทยนะคะ อาจจะมีทัศนคติแบบว่าเอออยู่เมืองนอก ความทันสมัยอาหารการกินก็ต้องดีกว่าอยู่เมืองไทยนะคะ จริงๆแล้ว ถามว่าลำบากไหมมันก็ลำบากนะคะ ไม่ใช่ว่าจะสุขสบายซะทุกอย่างนะคะ ภายใต้ความทันสมัยมันก็ มีเวลาเป็นตัวกำหนดนะคะ เพราะว่าที่เมืองนอกนี่เวลาเป็นเรื่องสำคัญ ทำงานคุณจะ มาเลทไม่ได้นะคะ แล้วก็เวลา คุณทำงานคุณต้องทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดนะคะ อย่างอาหารการกินนี่ก็เหมือนกันค่ะ อะไรพอ ดัดแปลงได้เนาะ ไม่ต้องเอาให้มัน perfect หรอกค่ะ แค่กินอิ่มนอนหลับมีประโยชน์ต่อร่างกาย นี่ก็สุดยอดแล้วค่ะ เพราะว่า ไม่มีอะไร สำคัญเท่าอุ๊ยเท่าสุขภาพนะคะ สุขภาพคนเราเนี่ยสำคัญค่ะ อืม กินเหมือนมะละกอเลย พอฝานเสร็จด้วยเหมือนจะเอาไปนอกน้ำเย็นๆนะคะ นอกน้ำเย็นๆ แล้วก็ตำค่ะ อ่า อ่า คนทางบ้านเนาะค่ะ หมู่เจ้าอย่ามองว่า โอ๊ย อั่น อยู่เมืองนอกเมืองทันสมัยจั่งแม่นกินตายอึดตายอยากแท้ อั่น อยู่ลำบากปานนั้นมาอยู่เฮ็ดหยัง กะ ก็คิดจั่งซั้นก็ได้ค่ะ คิดได้คือกัน แต่ว่า อ่า คนเราเนาะ ดิ้นรนมาอยู่ไกลบ้านไกลเมืองแล้วก็คิดเพื่ออนาคตล่ะจ้ะ ทำงานเก็บเงิน เฒ่ามาสิบ่ได้ลำบาก บางคนก็มีครอบครัว มีลูกมีเต้าก็ต้องทำหน้าที่ของเจ้าของ สั่วลูกสิใหญ่เนาะค่ะเนาะ บางคนก็มีภาระทางบ้านหลาย ได้สิส่งเงินให้พ่อให้แม่ ญาติพี่น้องก็ป่วยบ่สบาย สร้างบ้านสร้างเรือนซื้อรถซื้อลาผ่อนนั่นผ่อนนี่ ก็อยากให้หมู่เจ้าเห็นใจแหน่เด้อจ้ะ ว่าคนอยู่เมืองนอกนี่ลำบากอีหลีจ้ะ หน้าหนาวก็ต้องหอบสังขารนี่ล่ะจ้ะ ไปทำมาหากินแข่งกับอากาศหนาวเนาะ หมู่เจ้าอย่าสะคิดว่า เอ่อ มาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองแล้วสิสำบาย มันบ่แม่นเดะ มัน มันดีญ้อนว่า อั่น เงินก็เป็นค่านิดหน่อยจั่งซี้นะ บ่ได้หลายคือสมัยแต่กี้เดะจ้ะนี่ เจ้าก็เบิ่งโลดแนวอยู่แนวกินนี่ บ่แม่นว่าสิมา perfect กินสเต็กคือจั่งในนิยายมันบ่แม่นเดะ ลำบากอยู่เดะ ก็อยากให้คนทางบ้านเปลี่ยนความคิด เอ่อ กับครอบครัวกับลูกกับหลานใหม่เด้อจ้ะว่า การมาอยู่เมืองนอกนี่ มันบ่แม่นว่าเมืองสวรรค์ชั้นฟ้าเด้อจ้ะ